สวัสดีค่ะ Topsib เบียน ทุกวันนี้สิ่งประดิษฐ์และอุปกรณ์ที่ทันสมัยนั้น เป็นสิ่งที่หลายคนขาดกันไม่ได้จริง ๆ เพราะมันทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นเยอะ แต่นอกจากสิ่งที่เราใช้กันบ่อยๆ จนชินตาแล้ว บนโลกออนไลน์ยังมีอะไรเจ๋งๆ ล้ำๆ ให้เลือกควักกระเป๋ามาเป็นเจ้าของอีกมากมายด้วย บางทีหากคุณดูคลิปนี้จบแล้ว อาจจะอยากไปหาซื้อกันรัวๆก็ได้ Kissenger สำหรับคนรักกัน คงรู้สึกเหงาและคิดถึงเวลาอยู่ห่างไกลกันใช่ไหมคะ แต่ถ้าอยากให้ความคิดถึงและความรักส่งต่อไปถึงอีกฝั่งกันเต็มๆแล้วก็ คงต้องพึ่งสิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋ง อย่าง Kissenger ซะแล้วล่ะ โดยเป็นอุปกรณ์สำหรับสมาร์ทโฟนที่ใช้งานง่าย แค่เสียบมือถือลงไป จากนั้นก็จุ๊บลงบนปุ่มตามปกติ ทั้งสองฝ่ายจะรับรู้ถึงแรงสัมผัสบนริมฝีปาก ที่ส่งให้กันผ่านเซ็นเซอร์ในนั้น และยังเห็นหน้าเหมือนอยู่ใกล้กันอีกด้วย น่ารักขนาดนี้ต่อให้อยู่กันคนละที่ ก็ไม่ได้โดนความเหงาเล่นงานอีกต่อไป โคโรฮุก ในช่วงที่หลายคนหลีกเลี่ยงการสัมผัสสิ่งของตามสาธารณะ บางครั้งก็สร้างความลำบากให้ไม่น้อย ตอนนี้ไม่ต้องกังวลแล้วค่ะ เพราะโคโรฮุกจะมาเป็นผู้ช่วยคุณเอง แม้จะผลิตจากพลาสติกแข็งธรรมดา แต่ดีไซน์สุดเจ๋งที่เป็นด้ามจับแบบตะขอเกี่ยวปลายแหลม ช่วยคุณทำกิจวัตรประจำวันได้แบบไร้กังวล ไม่ว่าจะเป็นลากรถเข็น กดปุ่มบนตู้ เอ ที เอ็ม หรือแม้กระทั่งเปิดประตู ก็ไม่ต้องใช้มือสัมผัสที่หวาดระแวงกันอีกต่อไป ส่วนใครที่อยากได้ ลองไปหาซื้อทางออนไลน์กันดูนะ รับรองว่าชีวิตสะดวกปลอดภัยไร้กังวลแน่นอน เครื่องหุ้มรองเท้าอัตโนมัติ ในยุคที่แบคทีเรียตัวร้ายส่งผลกระทบต่อมนุษย์ทำให้สิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยรักษาความสะอาดย่อมได้รับความสนใจมากขึ้น เช่นเดียวกับเครื่องหุ้มรองเท้าอัตโนมัติที่เราเห็นกันอยู่นี้ โดยมันจะทำหน้าที่ป้องกันความสกปรกที่ติดมากับพื้นรองเท้า เพียงเหยียบเท้าลงบนเครื่อง มันก็จะปล่อยพลาสติกออกมาหุ้ม เพื่อป้องกันไม่ให้เศษฝุ่น หรือเชื้อโรคที่ติดมาไปสร้างความสกปรกในบ้านได้ นอกจากนี้ตัวกล่องยังมีน้ำหนักเบาเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ยังเหมาะกับสำนักงานและบ้านเรือนทั่วไป ใครอยากได้สามารถสั่งได้ตามออนไลน์กันตามสะดวก ออมมิโซนิก สิ่งประดิษฐ์ที่สามารถทำความสะอาดได้ทุกสิ่งอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ผัก ผลไม้ เครื่องประดับ ส่วนวิธีการทำงานต้องบอกว่าโดนใจมาก เพราะไม่จำเป็นต้องออกแรงซัก หรือขัดถูเลยสักนิด เพียงแค่นำออมมิโซนิกแช่ลงไปในน้ำพร้อมกับสิ่งที่ต้องการทำความสะอาด มันก็จะส่งคลื่นอัลตราโซนิกออกไปขจัดสิ่งสกปรกให้ โดยสั่งการผ่านแอปจากบนมือถือ ไม่ว่าจะเป็นคราบจากไวน์สนิม หรือสิ่งอื่นๆ ก็เอาอยู่ทุกงาน พ่อบ้านใจกล้าคนไหนที่โดนใช้ซักผ้าบ่อยๆ คงต้องไปหาซื้อกันแล้วล่ะค่ะ หน้ากากอนามัยอัจฉริยะ เวลาสวมหน้ากากบางครั้งก็ชวนสงสัยว่าเราจะส่งยิ้มให้คนที่เรารู้จักหรือแอบชอบได้ยังไงบ้าง ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะหน้ากากอนามัยจากคิวถูกสร้างมาเพื่อการนี้แล้วค่ะ โดยมีดีไซน์เป็นแบบกรอบแม่เหล็กพิมพ์ใส เพิ่มความปลอดภัยถึงขีดสุดด้วยเทคโนโลยีคาร์บอน สามารถป้องกันเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เพียงแค่นั้น มันยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้ โดยจะตรวจสอบสถานะการทำงานของตัวกรอง รับรู้ถึงสุขภาพ ทั้งอัตราการเต้นของหัวใจ รวมไปถึงแสดงข้อมูลของไวรัส บริเวณพื้นที่รอบๆได้แบบเรียลไทม์อีกด้วย เจ๋งขนาดนี้สงสัยต้องมีกันสักชิ้นสองชิ้นซะแล้วล่ะ เครื่องพิมพ์สามมิติแบบพกพา เครื่องพิมพ์สามมิติในความคิดของหลายคนต้องเป็นอุปกรณ์ที่มีขนาดใหญ่ แต่หากเป็นเครื่องพิมพ์นี้แล้วก็บอกเลยว่าฟังก์ชันอัดแน่นในหนึ่งเดียว ซึ่งไม่ใช่แค่ขนาดกระทัดรัด พกพาง่ายเท่านั้น คุณภาพการพิมพ์งานยิ่งสวยงามโดนใจด้วยหัวพิมพ์แบบพิเศษ นอกจากนี้ยังสามารถเปลี่ยนหัวพิมพ์ปกติให้เป็นแบบเลเซอร์ได้ ช่วยงานแกะสลักลายบนผิวแผ่นไม้ แผ่นหนัง หรือแผ่นพลาสติกเป็นเรื่องง่ายๆ และยังเพิ่มความสะดวกสบายในการทำงาน ด้วยระบบการสั่งผ่าน Wi-Fi ได้ด้วย แจ่มว้าวขนาดนี้ของมันต้องมีจริงไหมคะ Laowa Lens Macro แบบพกพา ต่อไปนี้ตากล้องไม่ต้องแบกเลนส์ใหญ่ๆ ใส่กระเป๋าเวลาออกนอกสถานที่กันอีก เพราะเรามีของเจ๋งๆ อย่าง Laowa Lens Macro แบบพกพาให้คุณลองแล้ว ด้วยตัวเลนส์แบบพิเศษที่ยาวกว่าปกติ สามารถยืดออกได้ ช่วยสร้างมุมมองภาพระยะใกล้ที่ยังเห็นมิติของฉากหลัง ทำให้ได้ภาพที่สวยงามคมชัด หากกลัวว่ามืดเกินไป ตรงปลายยังมีฟังก์ชันเป็นไฟ แอล อี ดี เพิ่มความสว่างให้ด้วย แต่ถ้าเบื่อบนบกแล้วจะลองไปถ่ายในน้ำบ้างก็ได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าเลนส์จะเสียหายแต่อย่างใด นอกจากนี้ด้วยน้ำหนักเพียง สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ กรัม จึงพกไปไหนมาไหนได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ ตัวล็อกจักรยานอัจฉริยะ การปั่นจักรยานเป็นกิจกรรมสุดฮิตของหลายๆคน และจักรยานหลายๆคันก็มีราคาสูงเป็นตัวเลขหกหลัก หากขายไปเจ้าตัวคงน้ำตาตกในแน่ๆ ดังนั้นจึงต้องมีอุปกรณ์ล็อกที่มั่นใจว่าปลอดภัยอย่างไบซิคิว ใช้งานง่ายมาก เพียงแค่ติดตั้งเข้ากับดุมล้อหน้าจักรยาน และควบคุมการทำงานผ่านทางสมาร์ทโฟนเท่านั้น มันก็จะล็อกล้อโดยอัตโนมัติทันที เมื่อเดินออกไปพ้นระยะเซ็นเซอร์ ด้วยความที่ตัวล็อกอยู่ด้านในของอุปกรณ์ จึงไม่ต้องกลัวว่าจะโดนงัดจากภายนอก หรือหากมีใครเล่นตุกติก มันก็จะส่งสัญญาณแจ้งเตือนทางสมาร์ทโฟนด้วย เรียกว่าเป็นอุปกรณ์สุดเจ๋งที่คนรักจักรยานต้องมีเลยจริงๆ Angel Eye Smart Reader การอ่านหนังสือของผู้บกพร่องทางสายตานั้นถือว่าเป็นเรื่องยาก ดังนั้นจึงมีการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยให้การรับรู้ข้อมูลต่างๆขึ้นมา ซึ่งนั่นก็คือ Angel Eye Smart Reader โดยเป็นอุปกรณ์ที่สามารถแปลงข้อมูลข้อความให้เป็นเสียงได้ เพียงแค่ติดเข้ากับแว่นตา กดปุ่มให้อุปกรณ์ทำงานส่องไปยังข้อความต่างๆที่ต้องการ จากนั้นจะแปลงข้อความเป็นเสียง อ่านในภาษานั้นให้เราได้ยิน ด้วยระบบประมวลผลอัจฉริยะ จึงสามารถชี้นิ้วเลือกตำแหน่งที่จะเริ่มอ่าน รวมไปถึงพวกค่าเงินต่างๆเองก็ได้ด้วย และไม่ต้องกลัวว่าจะฟังไม่รู้เรื่องนะ เนื่องจากมารองรับทั้งสามภาษา ได้แก่ อังกฤษ จีนกลาง และอาหรับค่ะ Airview เอส อาร์ ไฟว์ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้น่าจะโดนใจสายเดินทาง เพราะ Airview เอส อาร์ ไฟว์ เป็นกระเป๋าเดินทางที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย สามารถเดินตามเจ้าของเองได้ ด้วยความเร็วราว ห้าถึงหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบบไม่ต้องลากจูงแต่อย่างใด โดยจะทำงานร่วมกับสายรัดข้อมือ ผ่านทางคลื่นวิทยุ สามารถควบคุมผ่านมือถือ มาพร้อมเทคโนโลยีตรวจจับตำแหน่งที่แม่นยำ สามารถเคลื่อนที่หลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ และถ้ามีความผิดปกติในระหว่างการเดินทาง จะมีการเปิดสัญญาณไฟฉายแจ้งเตือนให้ทราบ นอกจากนี้ระบบล็อกของกระเป๋ายังเป็นแบบมาตรฐานสากลที่ได้รับการยอมรับในวงกว้างอีกด้วย เรียกได้ว่ามีความปลอดภัยและทันสมัยสุดๆเลย แหวนป้องกันการหลับใน หนึ่งในสาเหตุหลักของเหตุการณ์ไม่คาดฝันบนท้องถนนก็คือการหลับใน ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาทั่วๆไปก็จะเป็นการล้างหน้า ดื่มกาแฟ อมลูกอมรสเปรี้ยว เพื่อให้ตาสว่าง แต่ว่าอีกวิธีที่น่าจะได้ผลเป็นอย่างดีก็คือ การใช้สิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋ง อย่างแหวนป้องกันการหลับใน เพียงแค่สวมไว้บนนิ้วมือในขณะขับรถ ตัวเครื่องที่มีเซ็นเซอร์ แปด ตัว จะทำหน้าที่ตรวจวัดชีพจรผู้ขับขี่ตลอดเวลา เมื่อชีพจรลดลงมาในระดับที่หนึ่ง มันจะเตือนด้วยการสั่นอย่างเดียว ถ้าตกลงมามาก ก็จะสั่นพร้อมมีเสียงเตือนร้องรั่นขึ้นมากระตุ้น ให้ผู้ขับขี่ได้ตื่นตัว แต่หากรู้สึกง่วงจริงๆ แนะนำว่าหาที่พักและหลับสักงีบดีกว่า เสียเวลาสักนิด แต่ชีวิตปลอดภัยค่ะ Laser Pecker Pro ทุกวันนี้สมาร์ทโฟนกลายเป็นอุปกรณ์สารพัดประโยชน์ สามารถเชื่อมต่อสั่งงานเครื่องมือในยุคนี้ได้แทบทุกอย่าง รวมไปถึงเครื่องแกะสลักลวดลายด้วยเลเซอร์ขนาดเล็ก อย่าง Laser Pecker Pro โดยมีการเชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธทำให้การออกแบบ วาดภาพ หรือสลักข้อความบนพื้นผิววัสดุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไม้ พลาสติก หนัง ผลไม้ หรือแม้กระทั่งขนม เป็นไปได้อย่างง่ายดายใครอยากได้ของขวัญที่ไม่เหมือนใคร และสร้างสรรค์ผลงานได้หลากหลาย ก็ลองจัดดูได้นะคะ Spy Finder สำหรับคุณผู้หญิง เวลาไปพักที่โรงแรม หรือห้องต่างๆนั้น สิ่งแรกที่กังวลกันสุดๆ ก็เห็นจะเป็นเรื่องกล้องแอบถ่ายนี่แหละ แต่ถ้าไม่อยากให้ภาพของเราหลุดออกไปแบบไม่ตั้งใจ สิ่งประดิษฐ์อย่าง Spy Finder อันจิ๋วนี่แหละ จะมาเป็นพระเอกให้คุณเอง เพียงกดปุ่ม ชี้แสงที่เป็น Super แอล อี ดี ไปบนพื้นที่ต้องสงสัย และมองผ่านช่องมองภาพ หากมีกล้องซ่อนอยู่ จะเห็นเป็นดวงไฟกระพริบที่ตำแหน่งกล้องที่ซ่อนไว้ เราก็เดินไปจัดการต่อได้เลย สะดวกแบบนี้ถ้ามีติดตัวไปทุกที่ ยังไงก็อุ่นใจแน่นอน Bosma Aegis สำหรับหลายๆคนคงเคยมีปัญหาลืมกุญแจบ้านอยู่บ่อยๆ แต่ Bosma Aegis สิ่งประดิษฐ์สุดล้ำจะมาช่วยคุณเอง โดยเป็นระบบล็อกและปลดล็อกประตูอัตโนมัติ ควบคุมด้วยสมาร์ทโฟน สามารถปลดล็อกจากระยะไกลได้ ดังนั้นแม้เราจะไม่ได้อยู่บ้าน ก็ยังสั่งเปิดประตูให้แขก รวมไปถึงคนในครอบครัวได้ด้วย ขณะเดียวกัน หากตรวจพบว่ามีคนพยายามจะบุกรุก โดยไม่ได้รับอนุญาต ระบบจะแจ้งเตือนให้ทราบ และจะยิ่งสะดวกมากขึ้น หากใช้ร่วมกับกริ่งอัจฉริยะในแบรนด์เดียวกัน เรียกได้ว่ามีแค่นี้บ้านก็ปลอดภัยหายห่วง ชุดตีกลองไร้เสียง การตีกลองแม้จะเป็นการสร้างสรรค์จังหวะดนตรี แต่ถ้าไปตีในสถานที่สาธารณะ บางครั้งก็อาจรบกวนผู้อื่นได้ ดังนั้นสิ่งประดิษฐ์อย่างชุดตีกลองไร้เสียง จึงถือกำเนิดขึ้น เพียงแค่ติดตั้งเซ็นเซอร์ติดไว้กับไม้กลอง เชื่อมต่อด้วยสัญญาณบลูทูธ โดยบันทึกทำนองกับกำหนดจังหวะในการตีบนพื้นผิวอะไรก็ได้ ลงในสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ แค่นี้จังหวะเจ๋งๆในใจคุณ ก็ไม่เป็นปัญหากับคนรอบข้างอีกแล้ว เขียงไม้อเนกประสงค์ การทำอาหารอาจเป็นเรื่องน่าเบื่อของใครหลายคน แต่ถ้ามีอุปกรณ์เจ๋งๆ อย่างเขียงไม้อเนกประสงค์ รับรองว่าไม่ผิดหวัง เพราะมันประกอบไปด้วยหลอดไฟที่ให้แสง ยู วี ซี ที่ช่วยกำจัดแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มีเขียงเสริมสำหรับพักอาหาร ตาชั่ง นาฬิกาจับเวลา และที่ลับมีด อยู่ในชิ้นเดียวกัน ช่วยงานครัวสะดวกมากขึ้น ไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์หลายๆชิ้นกันให้ยุ่งยากวุ่นวายอีกแล้ว เอ้า ใครชอบเข้าครัว คงต้องซื้อไว้ที่บ้านสักอันแล้วล่ะ แว่นตาอเนกประสงค์ accessory อย่างแว่นกันแดดจะไม่ใช่แค่ของประดับอย่างเดียวอีกต่อไป เมื่อแว่นตาสุดเจ๋งอย่าง Boss Frame Auto เอส เอ็ม Global Fit เพิ่มความสามารถสุดเจ๋งเข้ามาให้คุณ ทั้งฟังเพลงและคุยโทรศัพท์ได้ โดยยังคงได้ยินเสียงต่างๆรอบๆตัวอยู่ พร้อมประสิทธิภาพในการกันแดด และแสง ยู วี นั้นยังคงอยู่ในระดับเทพถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ขาแว่นยังเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ด้วยบลูทูธ หากมีใครโทรเข้ามา แค่กดปุ่มรับสายที่ตัวแว่น ก็รับสายได้ทันที แถมมันยังรองรับการสั่งงานด้วยเสียง เมื่อเชื่อมต่อกับ Siri ได้ด้วย เรียกได้ว่าแค่มีแว่นอันเดียวก็เซียวได้ทุกงานแล้ว
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ